ส่วนกรณีของ คณะราษฎรหรือคนที่ถูกจับกุมดำเนินคดีเนี่ยดิฉันก็บอกนะคะบอกว่าหลายๆคนบอกว่าพรรคก้าวไกลไปช่วยเด็ก พูดทำไมคะ แล้วทำไมพวกคุณไม่ไปช่วยบ้าง นะอันนี้ดิฉันไม่ได้อะไรเลยนะคะฉันคือมองด้วยความเป็นธรรมก็คือถามว่า เขาเป็นสส เด็กๆเหล่านั้นเป็นประชาชนไหมฮะแล้วแถมเขาก็ยังเป็นเด็ก ซึ่งย่อมไม่มีเงินในการที่จะต้องไปประกันตัวอยู่แล้วทำไมไปมองว่าเวลาสสไปช่วยเหลือประชาชนนะก็คือการกระทำของอ่า กลุ่มนั้นหรืออะไรก็คือเป็นการที่เรียกว่า อ่าอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นดิฉันนึกไปถึงตอนคนเสื้อแดง ที่เวลาทำอะไรนะคะทุกคนก็จะมองว่าทักษิณอยู่เบื้องหลัง ดิฉันบอกเลยนะคะว่าใครจะเป็นยังไงดิฉันไม่รู้แต่ตัวดิฉันเนี่ยไม่ได้มีใครอยู่เบื้องหลังเลย นะทุกวันนี้ที่พูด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 เวลาใครมาว่าทักษิณแล้วก็ออกหน้าแทนเนี่ยทักษิณไม่ได้ใช้เลยคือกูเสือกเองอยากทำ เพราะเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมมาเยอะถูกยึดเงินสี่หมื่นกว่าล้าน แล้วก็ถูก รัฐประหารคือยึดอำนาจยึดเงินยึดอำนาจ นะคะยึดอำนาจก่อนแล้วก็มายึดเงินจากนั้นก็ยึดความเป็นคนไทยแม้กระทั่งเครื่องราชก็เอาคืน นะยศก็ถูกถอดคือคนคนหนึ่งมันต้องผิดขนาดไหนมันถึงโดนขนาดนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ฉันออกมาพูดแล้วจะมาหาว่าทักษิณเนี่ยอยู่เบื้องหลังดิฉันไหมไม่ต้อง เช่นเช่นเดียวกันค่ะดิฉันบอกว่านักการเมืองทุกคนในตอนที่มีการชุมนุมกปปสนะมีกลุ่มกปปสที่ นักการเมืองท้องถิ่นนะคะพามาร่วมกับสุเทพเนี่ย โดนคดีโดนนู่นโดนนี่ก็ไม่ใช่พวกคุณไปประกันเขาเหรอ แล้วพอมาถึงตอนนี้เนี่ยเด็กเด็กๆที่ถูกคุมขังหรืออะไรเงี้ย ดิฉันบอกว่ามีคนพูดเข้าหูดิฉันบอกว่า ไปร้องรำทำเพลงอยู่หน้าศาลอยู่หน้าคุก นะคะลกหูลกตาทำไปเพื่ออะไร ดิฉันก็เลยอยากจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าคุณไม่ทำก็ไม่เป็นไร นะคะแต่คนที่ทำเนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่าดิฉันเนี่ย คารวะด้วยซ้ำ ยิ่งไปก็ยิ่งไม่มีคนแล้ววันนี้ก็ถูกกลั่นแกล้งถูกปิดไฟ นะคือมันจะมีไฟที่ติดอยู่ตามรั้วมันก็ปิด ทั้งทั้งที่ไฟนั้นก็จ่ายโดยภาษีของประชาชน เขาไปเพื่ออะไรครับเขาไปเพื่อบอกให้รู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีคนถูกขัง แล้วไม่ได้รับการประกันตัว คำว่าปล่อยเพื่อนเราไม่ได้บอกว่าให้ปล่อยกลับบ้าน แต่ปล่อยให้เขาออกมาสู้คดี ให้ดำเนินไปตามนั้นนั่นมันก็จะจบแต่พวกคุณก็เลือกที่จะทำแบบนี้ เฉกเช่นเดียวกันกับที่ว่าเขาขอให้รัฐบาลอภิสิทธิ์ยุบสภา แล้วให้อภิสิทธิ์ลาออก คุณทำเรื่องง่ายๆอย่างนี้คุณทำได้แล้วไม่ต้องมีใครตายสักชีวิตเดียวคุณไม่ทำอ่ะคุณเลือกที่จะ กระชับพื้นที่ ขอคืนพื้นที่ พื้นที่นี่ของมึงเหรอคะ มึงเอาอะไรมาขอคืนคะพื้นที่พวกนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ขอโทษนะคะ มันไม่ใช่ของมึงค่ะ โมขอคืนเรื่องอะไร แล้ววันนี้ที่ฉันบอกว่าคำว่าราชประสงค์ ราชประสงค์ วันนี้ราชไม่ประสงค์มีคนเดินไหมคะ ส่วนพวกดาราสลิ่มทั้งหลายวันนี้ก็ขอพูดอีก มึงหุบปากอยู่กันทำไมคะเนี่ย ประเทศชาติจะชิบหายขนาดนี้แล้วนะคะบ่นกันทำไมคะ มึงบ่นแล้วมันเกิดอะไรดีขึ้นมา มึงอายเด็กๆเนี่ยมัธยมเด็กเลวเด็กเลวเด็กอะไรต่ออะไรพวกนี้อายเขาบ้าง พอเขารู้ว่าเขาไม่มีอนาคตเขาก็ออกมาต่อสู้ ส่วนพวกมึงเนี่ยนะคะนั่งกระดิกตีนรอเขาสำเร็จเมื่อไหร่กูจะได้ออกมาทำมาหากินคิดได้อย่างนี้เนี่ยนะพ่อแม่มึงเอาอะไรให้กิน ดาราเนี่ยเป็นอาชีพที่ดิฉันบอกว่าหาเงินก็ง่าย ถ้าสวยถ้ารวยนะคะขนาดไม่มีเงินเนี่ยนะคะก็หาผัวหาเมียรวยๆเดี๋ยวก็อยู่ได้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ก้าวล่วงหรือไม่ได้อะไรนะคะดิฉันบอกว่าคนที่ทำแบบนี้ไม่ได้ผิดอะไร ถ้าดิฉันสวยๆดิฉันก็เลือกค่ะเผอิญไม่สวยแล้วแก่แล้วนะคะแต่ คุณพูดหรือคุณไม่สนใจการบ้านการเมืองเลยเนี่ยดิฉันถือว่าคุณมันเป็นขยะ รู้ไหมคะว่าประชาชนหลายๆคนที่คุณชี้หน้าด่าเขาเนี่ย เขาอาจจะเคยเจียดเงินนะคะไปซื้อหรือดูผลงานของคุณ นะเพื่อที่จะ support ให้คุณนะคะมีงาน ดิฉันถามว่ามีเอ่อเขาเรียกอะไรนะ มีเจ้าของสินค้าที่ไหนจะจ้างดาราหรือศิลปินที่ไม่มีใครอยากดู แล้วคนที่ดูคุณคือใครอะก็คือประชาชนนี่แหละ ชนชั้นสูงดูคุณไหมเขาไม่ดูละค่ะนะเขามีดาวเทียมดูทีวีแม่งทีนึงตั้งกี่ร้อยช่อง อยากดูคอนเสิร์ตเขาก็ต้องดูคอนเสิร์ตนำเข้า หรือถ้าไม่มีนำเข้าเขาก็บินไปดูได้ค่ะนะญี่ปุ่นที่ไหนที่ไหนที่มีคอนเสิร์ตที่เขาอยากดูเขาก็ไปดู แต่คนที่ดักดานดูพวกมึงก็คือพวกคนไทยที่มึงชี้หน้าด่าเขาว่าชังชาตินู่นนี่นั่นแหละ นะใช้คำว่าเหลืออดเหลือเหลือทนกับประชาชนมึงเอาอะไรมาคิดเขาไปทำอะไรให้มึง นะบางคนก็บอกว่ากูจะอย่างนั้นกูจะอย่างนี้ให้เจอกูอะไรอย่างเงี้ยดิฉันบอกว่ามึงก็กล้าหน่อย อย่ามาท้าทายประชาชนอย่างนี้ ทุกวันนี้ดิฉันบอกว่าต้องขอบคุณนะยาหยอดตายี่ห้อทักษิณ นะและยาล้างตายี่ห้อยิ่งลักษณ์ บอกเลย แล้วก็จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ หลายๆคนที่ที่เคยด่าด่ายิ่งลักษณ์ด่าอะไร เขาไม่เคยตอบโต้เลย เพราะฉะนั้นจะเป็นแลมโบ้จะเป็นใครที่ไปพาดพิงถึงยิ่งลักษณ์ฉันถามว่ามึงเอาอะไรคิด ไอจะไปเป็นลูกน้องเขาเลียเลียเขาเนี่ยนะคะเพื่อที่จะเป็นผลประโยชน์ของตัวเองก็พอเข้าใจได้ แต่จะต้องมาฟาดฟันถึงขนาดที่เขาพูดไม่ได้เอ่ยถึงมึงเลย เขาพูดในฐานะคนไทยซึ่งเขาย่อมมีสิทธิ์พูดเขาไม่ได้เป็นใบ้แถมเขาไม่ได้พูดอยู่ในประเทศไทยนะมีการแชร์กันมาเองค่ะ แสลงใจแสลงตาดูมึงก็ไม่ต้องดูมึงก็ไม่ต้องอ่านค่ะ พอไปอ่านเสร็จแล้วเอามาพูดทำไมคะมึงก้าวข้ามเขาไม่พ้นสิคะลืมเขาได้แล้ว ทุกวันนี้ดิฉันบอกเลยว่าถ้าจะหวังให้คนลืมทักษิณนะคะ มันยากค่ะ มีคนไม่สบายไปหาหมอ ใช้บัตรสามสิบบาท เขาจะนึกถึงใคร มีคนอยู่บ้านเอื้ออาทร ทุกครั้งที่เขากลับเข้าบ้านเขาจะนึกถึงใคร นะแล้วก็มีหลายคนที่ได้อานิสงส์จากช่วงของทักษิณที่บริหารประเทศนะ ห้าปีเศษๆก่อนที่จะถูกรัฐประหาร สี่ปีซ่อมซ่อมจนกระทั่งใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ นะคะทั้งทั้งที่ในตอนนั้นก็มีทั้งสึนามิมีทั้งอะไรสามารถซ่อมประเทศได้ จนกระทั่งคิดเรื่องของโครงการไฟฟ้า รถไฟฟ้านะคะครบวงจร พอสี่ปีต่อมาจะสร้างยังไม่ได้สร้าง ก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราได้เห็นวันนี้วันนี้วันนี้ฉันบอกว่าพวกเราเนี่ย ไม่ได้ตาสว่างนะเรา ตาเรามันสว่างมาแล้วคือตาเราไม่บอดมานานแล้ว พวกที่ตาสว่างจริงๆคือสลิ่มฮะ และก็เก๊กไง คือตาสว่างจริงแต่ก็ยังแบบก็เกลียดอ่ะ ก็ทำไมต้องอย่างนั้นก็ทำไมต้องอย่างนี้ฉันบอกว่าประเทศชาติเราวันนี้ เกิดความเสียหายมากมาย สมมติว่าว่าด่ายิ่งลักษณ์ว่ายิ่งลักษณ์ทำจำนำข้าวให้ประเทศชาติเสียหายไอ้พวกปิดสนามบิน นะคะยึดทำเนียบ ยึดศูนย์ราชการ นะปิดสถานที่ราชการปิดกระทรวง ประเทศเสียหายไหมฮะ แล้วโดยประชาชนไม่ได้ได้อะไรเลยได้พวกหาพวกขี้อะไรไม่รู้มาเต็มไปหมด เสร็จแล้วพอตัวเองไม่ได้ประโยชน์ด้วยลงทุนแทบตายนะบางคนเฉียดคุกเฉียดตารางพอถึงเวลา มาตั้งพรรคการเมืองเอาคนของตัวเองนะเข้ามานั่งเอาแล้วกูล่ะ นะก็คือให้โบนัสกูแค่ไม่กี่เดือนเองนะคะเสร็จแล้วก็เอาคืน อ่ะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งนะคะกรณีของสส ที่ส่งคนไปสอบ จะปฏิเสธทำไมให้ดิฉันถามหน่อย จะปฏิเสธทำไม แล้วก็ทำไมจะต้องทำอย่างนั้น ในเมื่อจริงๆแล้วปริญญาตรีเนี่ยคุณจะเป็นรัฐมนตรีก็ได้ ไม่เห็นมีความจำเป็นอะไรนอกจากอะไรรู้ไหมคะนอกจากทะเยอทะยานตะเกียกตะกายไง ก็ต้นสังกัดเนี่ยนะคะเขาทำการมีหนังสือออกมาแล้ว นะคะว่าให้ตัดสิทธิ์ไอ้คนนี้ แล้วคุณก็จะพูดบอกว่า ถ้าคนที่รักชาติศาสนานะคะพระมหากษัตริย์เนี่ยนะคะโดนแบบนี้ มันเกี่ยวไหมฮะ จริงๆถ้าคุณรักในสามสิ่งที่คุณพูดคุณไม่ควรทำเรื่องนี้มันเสื่อมเสีย และถ้าเราจะต้องมีนะคะสสหรือนักการเมือง ที่แม้แต่วุฒิ แม้แต่การศึกษาคุณยังโกง และถ้าคุณได้ไปเป็นนักการเมืองได้ไปนั่งอยู่ในกระทรวงที่บริหารงบประมาณนะคะไม่รู้จะเท่าไหร่เนี่ย เราจะไว้ใจได้ยังไงว่ามึงไม่โกง แล้วเรียนสูงนะคะดิฉันบอกเลยว่ายิ่งเรียนสูงก็ยิ่งมีวิธีการโกงที่เอาผิดมันไม่ได้ ความรู้ของคนพวกนี้ไม่ได้มีความรู้มาไว้เพื่อบริหารประเทศชาติและช่วยเหลือประชาชนที่เขาไม่ที่เขาไม่ได้มีโอกาสจะเรียนหรือเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะทำงานดีๆแต่กลับกลายเป็นว่าใช้ความรู้อันนี้นะคะมาถีบตัวเองให้สูงขึ้นและมาทำเรื่องทุจริตในเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรเนี่ยนะอย่างแนบเนียน กรณีอย่างนี้ฉันบอกว่ามันไม่มีเหตุผลอะไรหรอกค่ะนอกจากเตรียม เตรียมที่จะได้เป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็จะได้มีดีกรีไปอวดทั้งที่ตัวเองกับไม่ได้เรียนเลย นะดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าการสมัครสส เขากำหนดให้วุฒิเท่าไหร่คือพอค่ะ ที่เหลือเนี่ยมึงก็ต้องเอาใจของมึงเนี่ยทำงานไม่ใช่เดินไปทางไหนถามจริงมึงเดินไปไหนเมื่อปริญญาแปะหน้าอกไปด้วยเหรอฮะ ไม่มีใครรู้เลยถ้าไม่ได้ไปอ่านประวัติว่ามึงจะจบอะไรมาแต่เขาดูตรงที่ว่ามึงทำอะไร นะฮะที่เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้กินเงินเดือน พวกกูเนี่ยเดือนหนึ่งแสนกว่าทำหาอะไรบ้างนะคะกินเงินเดือนประชาชนแสนกว่าเพื่อจ้างคนไปสอบแทน นี่แล้วคุณจะสอนลูกหลานคุณยังไงในเมื่อพวกคุณเป็นแบบนี้ อ่ะอีกอันหนึ่งนะคะ บอกเลยค่ะ การที่พวกคุณจัดตั้งสถาบันนู่นนี่นั่นมาตอบโต้กับประชาชน คุณคิดผิดค่ะ ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นสถาบันทิศทางประเทศนู้นประเทศนี้นะคะหรือจะเป็นเพจปอกเปลือกเพจนู่นนี่นั่นที่ออกมานะคะคือพอมีข่าวตรงนี้ปุ๊บก็จะมาเขียนดิฉันบอกว่าวิธีการเขียนข่าวแบบนี้นะคะ ถ้าเป็น ไอ โอ นี่ดิฉันแบบอายแทน คนมาเป็นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่จบปสามไม่ใช่จบปสี่หรือมสามนะคะ คือคุณมีความรู้เราเข้าใจ แต่การเขียนข่าวของพวกคุณเนี่ยนอกจากที่จะไม่ได้อ้างอิงในเรื่องของข้อเท็จจริงแล้วยังเอามันอย่างเดียวถามว่าถ้าเกิดว่าเพจพวกนี้นะมันถูกเปิดขึ้นหรือจัดตั้งขึ้นโดยคนในรัฐบาล นั่นแสดงว่าพวกคุณต่างหากที่ทำให้ประเทศนี้ มันยิ่งมีความแตกแยกที่เพิ่มมากขึ้น เพราะวันนี้จำกัดกลุ่มสิฮะดิฉันบอกว่าถ้าจะมีความขัดแย้งกันของกลุ่มเสื้อสองสีมันก็จะอยู่แค่นั้น แต่พวกคุณต่างหากที่เป็นคนที่ไปเพิ่มมันขึ้น วันนี้คนมีความคิดเห็นต่างเขาไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อสีอะไรให้มึงรู้แล้วค่ะ ความคิดของเขาเนี่ยนะคะก็เขาก็คิดของเขาอยู่ในสมองอยู่ในหัวเขาเขาไม่ได้มาบอกมึง แต่การที่ใช้ กลุ่มคนนะคะมาทำเรื่องแบบนี้ดิฉันบอกว่า แล้วคุณจะปกครองประเทศได้ยังไงประเทศมันจะมีความสามัคคีสมานฉันท์กันตรงไหน ในเมื่อคุณยังมีเพจที่คอยตอกกลับกันไปตอกกลับกันไปดิฉันอ่านแล้วฉันยังเหนื่อยเลยค่ะแล้วรู้สึกว่ามันไร้สาระมาก คุณควรไปทำเรื่องอื่น นะคะอ่ะแล้วก็คอยดูเถอะค่ะดิฉันเชื่อว่า คุณบอกว่าไม่ล็อกดาวน์ก็จริงแต่คุณเอาไม่อยู่หรอก สาเหตุที่คุณเอาไม่อยู่เนี่ยก็คือคุณเอาไม่อยู่จริงๆเนื่องจากคุณเห็นว่ามันกระจอก และตลอดเวลาที่ผ่านมาก็คือพวกคุณเนี่ยนะมันไม่เอาไหน ต้องใช้คำว่าห่วยแตกเลยก็ยังได้ กับอีกอันนึงก็คือนะคะมันต้องมีการล็อกดาวน์เพื่อให้เกิดการเยียวยา นะดิฉันบอกว่าการเยียวยามันก็เหมือนกับเค้กก้อนหนึ่ง นะซึ่งมันเป็นขนมที่ทั้งหอมทั้งหวาน ใครๆก็อยากกินแต่พูดง่ายๆแม้จะแค่ชิ้นหนึ่งเสี้ยวเดียว ไม่เชื่อก็คอยดูค่ะ บอกไปแค่นี้เลย แล้วสุดท้ายนะคะที่เขาบอกว่า สังเกตไหมคะว่าภูมิใจไทยก็ถูกเล่นตีจนเดี้ยงเลย มีคนของรัฐบาลคนไหนที่ไปให้กำลังใจไหมคะไม่มีหรอกค่ะ ส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะก็พูดง่ายๆว่าก็ถูกแซะทุกวัน เพราะฉะนั้นในวันข้างหน้าที่เขาเห็นว่าพรรคเขาแข็งแกร่งแล้ว นะคะเขาก็ไม่เอาพวกคุณค่ะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการแบ่งเค้กให้กับใครทั้งนั้น นะคะเขาบริหารเองไม่ดีเหรอ นะอย่างธรรมนัสเคยบอกว่า ถ้าทำอะไรผมนะคะ ก็ พรรคหรือรัฐบาลไม่สามารถอยู่ได้ ดิฉันบอกว่าฟังแค่นี้นะคะ ก็ไม่ต้องขยายความ เหมือนอย่างกับที่สนธิบุญยรัตกลินเคยถามเคยพูดนะคะบอกว่าถึงตายก็พูดไม่ได้อันเดียวกันเลยค่ะ นะคะแค่นี้แหละสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ